สวัสดีครับวันนี้ HardBoy มาบุกลังสำนักหรือว่าบ้านหรือรู้ว่าโรงงาน DINOTECH กับพี่อนันต์ DINOTECH ครับเรามาก็ดูบรรยากาศเลยดูฮะการลาดเขาแม่งของจริงไว้เฮีย คันนี้ก็อยากได้อยู่ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกระบวนการ process ของเขาว่าการคิดงานการสร้างงานเขาเนี่ยทำยังไงแบบไหนสั้นๆได้ใจความไป ฮะเนี่ยเนี่ยเจอพี่นันละพี่นันละสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอ ขอขอขอดูของหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ
ได้ข่าวว่าตึง
<laughs> ครับ ไม่ตึงหรอกฮะ
เออเออได้ข่าวว่าตึงวันนี้วันนี้ตึงหน่อยมาพี่ลุยเลยครับพี่
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
เฮ้ย
เชิญครับ
พี่นันใช้ของโมโตเล็กด้วยด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช้ใช้ด้วยขายด้วยครับ
ขายด้วย
ขายด้วยฮะ
ใช้ดีนะผมบอกเลย
สุดยอดครับ
โอเคผมขอสั้นๆเลยครับนี่คือบรรยากาศ โรงงานอันนี้เป็นอะไรยังไงครับพี่เป็นเป็นที่ทำงานยังไงครับ
เป็นเป็นเป็นออฟเป็นออฟฟิศทำงานนะครับ ไว้ออกแบบไว้ทำงานไว้ทดลองงานคือทำทุกอย่างในนี้หมดเลย
ออกแบบ
ออกแบบ
โมเดล
ครับโมเดล
แล้วก็ค่อยไปผลิตอีกที่หนึ่งหรือยังไง
ใช่ครับ ก็จะมีจะมีผลิตที่นี่ด้วยและข้างในห้องด้วย ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือยังไงพี่นี่เอ้ย
อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นชุดหัวแรลลี่ครับสำหรับ ซี อาร์ เอฟ
พี่ขึ้นไฟล์ดิบๆแล้วก็ผลิตขึ้นมาเลยใช่ไหม
ก็ออกแบบครับออกแบบดูหน้าตาผ่านในในในโปรแกรมนี้ก่อน เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยผลิตขึ้นมา อันนี้คือมาสเก็ตดูคร่าวๆได้ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหน
ขึ้นเอง
ใช่ครับงาน สาม ดี Print ใช่
ซูมซูมหน่อยได้ไหม
อ่าซูมหน่อยปาร์ค อ่าอันนี้อันนี้คือหัวแรลลี่ของ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับตัวนี้ ผมเสร็จสักพักหนึ่งแล้วเราไปทดสอบกันในลาวมาแล้ว
เหรอ
ไปทดสอบประมาณพันกิโล
มีมีชิ้นจริงไหม
อ่ะมีฮะมีมีอันนี้อันนี้ชิ้นจริงเป็นของเป็นของแรลลี่ครับตัวนี้
อ่า
อ่าเป็นตัวนี้
อู้
ใช่ฮะ
มันยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ
<laughs> ใช่ครับหัวหัวแรลลี่ต้องใหญ่อยู่แล้วฮะ
อันนี้คือชิ้นงานจากที่วาดรูปเขียนเขียนอะไรในคอมเนี่ยนะ
อ่า ใช่ครับป๊าเปิดไปหน้าเป็นแรลลี่หน่อย ก็คือถ้าเราถ้าเราจะดูในเนี้ยจะหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ในแบบ
อืม
จะทำออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ชิว
ใช้เวลากี่ชั่วโมง
ชิ้นนี้แหละฮะ
เออ
ปาร์คเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะมีราวๆแปดสิบชั่วโมงครับรวมกันทั้งหมด
ประมาณแปดสิบ
เฮีย นี่มัน
มันมันหลายชิ้นพี่แทนมันหลายชิ้นมันเลยต้องแยก part บางอย่างชิ้นนี้สิบชิ้นนี้เจ็ดชิ้นนี้ห้า
อ่ะ
มันรวมกันแล้วประมาณประมาณแปดสิบ
เดี๋ยวผมว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นก็ได้อ่ะวางวางวางก่อนฟังนะครับน้องปักพอ process ของมันเนี่ยเริ่มต้นจากสเก็ต ทรี ดี ในคอม แล้วต่อไปเป็นอะไรครับพี่
เอ่อก็เป็นขั้นตอนผลิตเลยฮะ อันนี้คือโปรอันนี้คือโปรเจกต์หัวแรลลี่เลยอันนี้คือกำลังผลิตอยู่
โอ้ อันนี้คือขึ้นจากแบนๆ
อ่ามันค่อยๆมันค่อยๆฉีดทีละชิ้นครับทีละชั้นขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆฉีดเป็นชั้นจนขึ้นมาเป็นเป็นเป็นชิ้นเนี่ยอย่างเราเราผลิตเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้
อ๋อขึ้นจากแบนๆแล้วก็
ใช่
แล้วก็ นูนขึ้นมา
ครับ จนเป็นชิ้นงานตัวนี้
อืม
ใช่
ข้อดีของมันคืออะไรเบาเหรอหรือว่าหาซื้อไม่ได้ในไทย
มัน มันจริงๆมีคนทำไหมก็มีครับแต่เราทำในลักษณะ ทรี ดี ก็คือเราน่าจะเป็นคนแรกของไทยที่ทำหัวแรลลี่เป็นงาน ทรี ดี Print
อืม
สำหรับ ชุดหัวแรลลี่
เอ้ยแล้วแล้วนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้คือเมาส์ครับ <laughs> เป็นเมาส์ปริ้นที่ทำเองฮะ
ทำเองเหรอ
ทำเอง
โอ้เย็ดเค
ตัวนี้ทำเอง
อันนั้นเมาส์ทุเรียน
ใช่
โอ้
ครับ
อันนี้ขอให้ดูบรรยากาศคร่าวๆกันแล้วกันนี่คือทีมงานทั้งหมดเลย
อ่าอันนี้ก็เป็นน้องวิกครับอ่าน้องวิกอันนี้ก็
ตำแหน่งอะไรครับพี่
ออกแบบครับ
ออกแบบทีดี
อ๋อสองสองคนนี้ออกแบบ
เกี่ยวกับการจัดการแบบพวกเกี่ยวกับจัดการเครื่องนะครับผมแบบ set up ทั้งซ่อมบำรุงทั้ง
อ่า
ไอออกแบบแล้วก็สำสำรองอะไรนะครับผม
เอางี้ น้องสูงเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบห้าครับผม
โอ้โห
ครับ
น้องสูงเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบห้าครับผม
โอ้โหถ้าน้องแข่งรถนี่น้องนี่ตึงอยู่นะ
โอ้ โอ้ยผมเน้นเน้นขี่ท่องเที่ยวมากกว่าครับผม
ฮะ
เน้นขี่เน้นขี่ท่องเที่ยวมากกว่าครับ
หาเรื่องแม่งตัวมันสูงขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ครับ
แล้วนั่งทำงานทั้งวันเลยเหรอ
อ๋อใช่ครับผม
บอสบอสเราบอสเราดุไหม
อ๋อไม่ครับผม
ไม่กล้าดุเพราะมึงสูงเหรอ
<laughs> ครับ
เป็นกูกูเป็นบอสมึงกูไม่กล้ามึงแม่งโอ้ยเหี้ยกูยังหงายหน้าคุยมึงเลย
ครับผมใช่ครับ
โอ้ และนี่คือบรรยากาศการทำงานของ DINOTECH อันนี้อันนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
สวัสดีครับ ก็จะเป็นผู้ช่วยออกแบบครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับงานประกอบในทางฝั่งนู้นด้วย
อ่ะอย่าไปรู้มากเดี๋ยวคนไปซื้อตัวอย่าไปรู้มากเลยผมให้ดูฮะเจ้าสำนักเขาอยู่ยังไงทำงานยังไง process ยังไงแต่หลังบ้านเนี่ยผมคงไม่อยากให้ดูเพราะมันเป็นอะไรที่ ความลับ secret เป็นปะ อ่าเป็นเป็นความลับแต่ให้ดูฮะทุกอย่างผ่านกระบวนการคิดและทดลองมี ลิฟต์ยกมี นักทำทีดีนักทำแบบ จะได้หนึ่งชิ้นมามันไม่ได้ง่ายเลย อันนี้ผมไม่ได้อวยแต่ว่าก็แค่อยากให้ดูเฮ้ยนั่นอะไรวะไอ้หนูไอ้หนู โอ้หนูพ่อมันตัวสูงเลยวะ
อันนี้คือพัดลมที่เอาไปเปิดในวันนี้นะครับ
อ๋อพัดลมไอ้สินค้าตัวใหม่นั่นนะ
ใช่ครับที่เป็นสะพายเอวเอสะพายไหล่ครับ
เราเป็นคนออกแบบเหรอ
อ่าใช่ครับผมในชิ้นนี้
อืม
ครับ
แล้วมันพิเศษยังไงมันมันต้องคำนึงถึงอะไรยังไงไหม
มันจะติดตรงที่ไหล่ได้เลยแล้วเราสามารถเปิดใช้งานได้เลยตอนเวลาเราขี่รถเหนื่อยเราเราต้องการอากาศในการเข้าหายใจนะครับผม
อย่าไปถามเยอะเลยเฮียรำคาญตัวมันสูงไอ้เฮียมันน่าหมั่นไส้เฮียอยากได้ความสูงมันโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่นันมากๆนะครับที่ให้เยี่ยมชม
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
ฝากฝากด้วยครับสินค้า DINOTECH ก็เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น อาร์ แอนด์ บี บี แอนด์ ทู คืออะไรกูไม่รู้คือประมาณว่า สมมุติว่าลูกค้าอยากซื้อใช้ซื้อเลย และถ้าคุณมีเป็นเจ้าโปรเจกต์อยากคุยโปรเจกต์อะไรกับเขาคุยเลยกับคนนี้ครับ นัน DINOTECH
ครับ
มีอะไรอยากฝากไหมหรือว่าผมพูดหมดละ
<laughs> ก็ ก็ฝากด้วยครับ ฝากผลงานด้วยครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างทำขึ้นมาเรื่อย ๆ ครับ ฝากติดตามด้วย แล้วก็ ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์หัวแรลลี่ฮะที่ทำกันอยู่ ก็เริ่มวางขายกันแล้วครับ ก็ pre-order กันได้ตอนนี้ ตอนนี้ pre-order ก่อนเพราะผลิตไม่ทัน
อ่า
ครับ
เอาฝากด้วยถ้าไม่สนับสนุนคนไทยมึงจะไปสนับสนุนใครวะไอ้สัตว์